สุคนฟังให้ดี หมอว่องบอกว่า ตอนเที่ยงมื้อนี้สิเกิดสุริยคราส สาเหตุที่ปีนี้เกิดสุริยคราสสองเทื่อติดๆ กัน ก็ย้อนมีคนอุบาทว์มันมาเฮ็ดผิดผี
กำนัน กูบ่ได้เฮ็ด
แกนั่นแหละนะคำปอง แกน่ะมาทำผิดผี ลูกแกมันถึงได้เป็นงู
มึงสิแก้ตัวว่าจังใด อีคำปอง ดี คันบ่ปาก กูสิถือมึงยอมฮับ พ่อแม่พี่น้อง อีคำปองมันมีลูกเป็นงู เอาเสียจังใดกับมันดี
เผามัน เลือดอุบาทว์ของมัน จะได้ไม่ต้องแปดเปื้อนบ้านดอนไม้ป่า
บักหมอว่อง
เผามัน เผามัน
เผามัน
มึงเอิ้นอีคำแก้วออกมา แล้วกูสิปล่อยมึง
แผนอัปรีย์จังซี่ มึงคิดว่ากูบ่ฮู้บ่
มึงสิเอิ้นบ่เอิ้น